มะพร้าวต้มของยุโรปนะครับ หลอดจะมีอยู่ข้างนี้เลย นี่แกะออก นี่หลอด นี่มีด แกะหลอด จิ้มเข้าไปตรงนี้ก็บอกวิธีพร้อม
Happy New Year
ก็กลัวฝรั่งโง่
ไหนล่ะเขาดาวยัง นับถอยหลังยัง
น้องปอดูน้ำมอนกินมะพร้าวต้ม
มาชนแก้ว
โอ้โห ทิ่มไงวะเนี่ย
เอาไอ้นั่นอย่างเอาไม้มันจิ้มลงก่อนสิไม้แหลมๆเมื่อกี้เนี่ย
นะ
เออแจมลงก่อน แล้วค่อยเอาหลอดเสียบสินั่นเห็นไหมเมื่อกี้บอก
เขาบอกกลัวฝรั่งกลัวฝรั่งโง่
ฝรั่ง
ฝรั่งโง่
กลัว
คนไทย
คนไทยนี่
ฝรั่งโง่
โง่เลย
แม่ง เออนั่นแหละแล้วค่อยเอาหลอดจิ้ม
มาอยู่ฝรั่งนานโง่กว่าฝรั่งอีกกู
นี่ แม่กินตัวนี้
เออ นั่นแหละแค่นั้นแล้วก็ดูด
ออสการ์มะนาว
กระดูด
เอาเฉาะให้เรียบร้อยก็บอกสินะเห็นไหมด้านข้าง
มายังล่ะเรามายัง
วิธีเฉาะนี่ไงกรีดกรีดด้านข้างเขามีวิธีหมด
เอาเทปใส
หลังจากดูดน้ำเสร็จจนไม่มีน้ำ
โอเคแค่นี้แหละ
เอาเทปใสออกด้วย
ก็จะกินตีนไก่
หืม
เอาสติกเกอร์มันออกก่อนแล้วก็ค่อยปาด
ใช่ แม่อธิบายก่อน เสียบหลอดเสร็จดูดน้ำไม่หมด ดูดน้ำหมดแล้ว เอาวันนี้กรีดเนี่ย ไม้อันเดียวเนี่ยกรีด
โอเคเช่นกันลูก
อย่าลืมกดติดตามและกด subscribe นะครับ
จ้าเช่นกันลูกตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีอย่าใช้
ปิดเลยไป
ใช้เงินน้อยๆ
นี่ครับ
โอเคบ๊ายบาย
แป๊บหนึ่งดูดน้ำก่อน
รักนะจุ๊บจุ๊บ